ขอพระเจ้าแห่งความหวังโปรดให้ท่านบริบูรณ์ด้วยความชื่นชมยินดี และสันติสุขในความเชื่อ เพื่อท่านจะได้เต็มเปี่ยมไปด้วยความหวัง โดยฤทธิเดชแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ พี่น้องคะ เคล็ดลับของความชื่นชมยินดีนะคะหรือสันติสุขหรือความเชื่อ สิ่งนี้เป็นผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะเมื่อเรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์ในชีวิตของเรา แล้วเราเจอสถานการณ์เราเจอเหตุการณ์ใดก็ตามนะพี่น้องจะไม่ขาดสันติสุข ไม่ขาดความเชื่อ แล้วก็ไม่ขาดความชื่นชมยินดี เพราะสิ่งนี้มีอยู่ในเราโดยฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ไม่ใช่สิ่งที่เราพยายามที่จะให้มันเกิดขึ้นเอง เพราะว่าถ้าตามเนื้อหนังแล้วเนี่ยสิ่งเหล่านี้ไม่สามารถเกิดขึ้นได้ในสถานการณ์ที่แย่นะคะแต่โดยฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์เมื่อเราอธิษฐานเราเบิกนะคะเบิกสันติสุข เวลาที่ข้าพเจ้าเจอปัญหาหรือรู้สึกกลัวหรือขาดสันติสุขนะคะข้าพเจ้าจะบอกว่า ข้าพเจ้าเบิกสันติสุขที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ภายในข้าพเจ้าไม่กลัว เพราะว่าพระวิญญาณที่อยู่ในข้าพเจ้าเป็นพระวิญญาณแห่งความกล้าหาญนะคะพี่น้องเมื่อเราประกาศความเชื่อ เราประกาศคุณสมบัติฝ่ายวิญญาณของเราขึ้นมาเนี่ยให้เราอ้างพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในเรานะคะเพราะว่าเราไม่ได้สามารถทำได้โดยเนื้อหนังของเราเอง แต่เราทำได้เรามีได้โดยฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ และเมื่อเรากล่าวอ้าง เพราะว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะเป็นผลที่อยู่ในชีวิตของเรา สิ่งเหล่านั้นสามารถเกิดขึ้นได้นะคะพี่น้องมันเกิดผลอัศจรรย์จริงๆ เมื่อข้าพเจ้าบอกว่าข้าพเจ้าขอเบิกสันติสุขของพระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะสันติสุขก็เข้าปกคลุมในข้าพเจ้าทันทีนะคะเพราะฉะนั้นเราฝึกใช้นะคะผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์พี่น้องกล่าวขึ้นมานะคะผลของพระวิญญาณอะไรก็ตาม เพราะว่าเนื้อหนังของเราไม่สามารถทำได้ แต่พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในเราเป็นผู้ที่ทำ สิ่งเหล่านั้นผ่านชีวิตของเรานะคะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านค่ะ
ข้าพเจ้าเชื่อว่าพี่น้องทุกคนได้รับพระพรจากพระวจนะประจำวันของพระเจ้านะคะพี่น้องคนไหนได้รับการหนุนใจได้รับพระพรช่วยกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้กับเพื่อนๆเยอะๆเลยนะคะแล้วกดติดตามเพื่อที่พี่น้องจะได้รับการแจ้งเตือนเวลาที่เราลงคลิปใหม่ๆนะคะสำหรับพี่น้องที่ต้องการย้อนกลับไปดูคลิปเก่า สามารถที่จะกดดูได้จาก playlist ที่ขึ้นอยู่นี้ได้นะคะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะให้มีชีวิตที่เจริญสุขทุกประการ และเป็นชีวิตที่ครบบริบูรณ์ตามพระสัญญาของพระเจ้า ขอบคุณค่ะ